ในอ้อมกอดแห่งขุนเขาที่ทอดยาว เชียงดาวคือเมืองเก่าแก่แห่งประวัติศาสตร์ เชียงดาวแผ่นดินที่ยังเขียวชอุ่ม แผ่นดินที่ยังชุ่มชื้นเย็นด้วยน้ำพระทัยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ไหลหลั่งผ่านโครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองงายในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เป็นดัง สถานีทดลองการเกษตรขนาดใหญ่ ที่ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางในการดำเนินงานเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรทางเลือกตลอดจนภูมิปัญญาไทยสู่ประชาชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยทั้งด้านสุขภาพอนามัยด้านอาชีพและความสุขในครอบครัวและสังคม วิสัยทัศน์ของโครงการ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่ภาพลักษณ์ที่ดีรักสามัคคีในหมู่คณะมีธรรมะอยู่ในใจพร้อมเทิดไท้องค์พระราชาและสถาบันมุ่งมั่นใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโครงการ หนึ่ง ถวายงานแด่องค์พระมหากษัตริย์ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ สอง ปฏิบัติงานสนองตามแนวพระราชดำริโดยดำเนินงานเป็นเสมือนฟาร์มตัวอย่างให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจ สาม ดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรเพื่อสร้างผลผลิตเกษตรแบบปลอดภัยจากสารพิษโดยคำนึงถึงความสมดุลของระบบนิเวศตามหลักของการเกษตรที่ยั่งยืน สี่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้โดยดำเนินการทดลองวิจัยและเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่การเกษตรแบบผสมผสานและการเกษตรทางเลือก ตลอดจนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาชนทั้งการฝึกอบรมการบรรยายการศึกษาดูงานและการฝึกงาน ห้า ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆในการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ หก ปฏิบัติงานอื่นใดตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองงาย แต่เดิมเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ เป็นเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงยกทัพไปตีพม่า ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยสิบแปด ไร่ แปดสิบสอง ตารางวา วัตถุประสงค์ หนึ่ง โครงการได้จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งวิชาการและศูนย์การถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรแผนใหม่ การเกษตรแบบผสมผสาน ตลอดจนการเกษตรทางเลือกแก่ประชาชน สอง เป็นแหล่งให้ความรู้ในการสร้างอาชีพและฝึกทักษะการเกษตรแก่ราษฎรที่ยากจนและผู้ที่สนใจ สาม เป็นศูนย์สาธิตหรือเป็นฟาร์มตัวอย่างด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสม สี่ เพื่อผลิตผลิตผลทางการเกษตรที่ปลอดภัยจากสารเคมี แนวทางในการดำเนินงานโครงการ หนึ่ง มีการดำเนินงานการเกษตรแบบผสมผสาน เพาะปลูกพืชหลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกัน สอง ดำเนินงานในแนวทางของการเกษตรทางเลือก ซึ่งเป็นระบบการเกษตรที่เกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ สาม ดำเนินงานในหลักการของการเกษตรที่ยั่งยืน เน้นผู้บริโภคยั่งยืน ผู้ผลิตยั่งยืน และสิ่งแวดล้อมยั่งยืน สี่ ใช้การป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน ที่เน้นป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบชีววิธีเป็นหลัก ห้า มีการติดตามประเมินผลและขยายผลเผยแพร่สู่ประชาชน การบริหารจัดการโครงการ จะเน้นการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนหลักการพัฒนาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมุ่งไปที่หลักการบริหารห้าอย่าง คือ การบริหารเงิน การบริหารคน การบริหารเวลา การบริหารทรัพยากร และการบริหารการจัดการงาน ส่วนโครงสร้างการทำงานของโครงการนั้นแบ่งได้เป็นห้าหมวดใหญ่ๆ คือ หมวดงานที่หนึ่ง งานผลิตกรรมการเกษตร ประกอบด้วย กลุ่มงานผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษ กลุ่มงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ กลุ่มงานผลิตเห็ด กลุ่มงานผลิตไม้ดอกไม้ประดับ กลุ่มงานผลิตไม้ผล กลุ่มงานผลิตพืชไร่ กลุ่มงานเกษตรทฤษฎีใหม่ หมวดงานที่สอง งานแปรรูปผลผลิตและบรรจุผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วยสองงานใหญ่ คือ กลุ่มงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ กลุ่มงานคัดบรรจุผลผลิต หมวดงานที่สาม คือ หมวดงานธุรการและงานทั่วไป หมวดงานที่สี่ คือ งานฝึกอบรมอาชีพและบริการ ครอบคลุมทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติจริง แบ่งงานออกเป็นสองกลุ่ม ประกอบด้วย งานอบรมความรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และงานฝึกอบรมความรู้และทักษะด้านการเกษตร หมวดงานที่ห้า คือ งานกิจกรรมพิเศษ แบ่งออกเป็นสามกลุ่มงาน คือ หนึ่ง กลุ่มงานเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ สอง กลุ่มงานทดลองวิจัยและพัฒนา โครงการได้มีงานวิจัย สร้างและตรวจสอบองค์ความรู้ก่อนการขยายผลสู่ประชาชน เช่น สัมฤทธิผลของการฝึกอบรมการเพาะเลี้ยงเห็ดแก่เกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ ผลที่ได้รับจากโครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองงายของเกษตรกรในท้องถิ่น ผลสัมฤทธิ์และการประยุกต์เทคโนโลยีการผลิตข้าวอินทรีย์ของเกษตรกร รวมทั้งงานวิจัยการเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือและสปอร์เห็ดหลินจือในประเทศไทย สาม กลุ่มงานอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการได้มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการดูแลรักษาอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้แก่ประชาชน นอกจากนั้น โครงการยังมีกิจกรรมเพื่อสังคมที่ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริที่ว่า ขาดทุนของฉัน คือกำไรของสังคม ที่มุ่งเน้นการให้ความรู้กับประชาชน ภายใต้บรรยากาศและความร่มรื่นของมวลหมู่ต้นไม้ อันร่มเย็นในพระบารมี ที่รายล้อมด้วยสวนผลไม้ สวนไม้ดอกไม้ประดับ พืชไร่และพืชผัก ทุกอย่างล้วนแสดงถึงปรัชญาของความพอเพียง ทุกอย่างคือความลงตัว เพียงเรารู้จักการสังเกต รู้จักการสังเคราะห์ และประยุกต์ใช้ โครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองงาย ในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คือคลังของการพัฒนาคุณภาพชีวิต คือคลังแห่งอาหาร คือคลังแห่งปัญญาที่พร้อมให้ผู้สนใจมาเรียนรู้ได้ไม่รู้จบ เจิดจำรัส ดังแสงทิพย์ประทีปแก้ว เพลิดแพร้วผ่องประพัดรัศมี ดังทานทิพย์ชโลมใจให้ชีวี ปวงผสบ ภักดีชุลีกร พระคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ ประชาราษฎร์สุขเกษมสโมสร ทะทรงเป็นคู่บุญองค์บวร ถวายพระพรแม่เจ้าของชาวไทย